สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone ที วี ทุกคนครับ วันนี้มีเรื่องราวที่อาจจะขัดใจชาว Android นิดนึงครับ เมื่อมี สี่ ข้อเหตุผลครับ ที่ว่าผู้ใช้ Android อาจจะอิจฉาคนใช้ iPhone ก็เป็นได้ครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติในปัจจุบันครับ ที่จะถกเถียงกันว่าระบบปฏิบัติการในฝั่งของตนจะดีกว่าอีกฝั่งยังไงบ้างเนี่ย แต่ทั้งสองฝั่งเองก็มีการพัฒนาปรับปรุงฟีเจอร์การทำงานต่างๆให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ จนทำให้ข้อได้เปรียบเสียเปรียบบางส่วนหายไป แต่อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยครับวันนี้ทีมงานจึงขอแนะนำวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งครับ ว่ามีเหตุผลอะไรบ้างครับ ที่ทำให้ผู้ใช้มือถือ Android ยังคงอิจฉาผู้ใช้งาน iPhone กันอยู่นิดหนึ่ง อันแรกครับ เป็นระบบการอนุญาตสิทธิ์การเข้าถึงของแต่ละแอปครับ ในเรื่องนี้ครับ iOS จาก Apple ทำได้ดีมาตั้งแต่แรกครับ กับระบบการอนุญาตให้แต่ละแอปเข้าถึงข้อมูลในเครื่อง เข้าถึงฮาร์ดแวร์ต่างๆได้เท่าที่เราต้องการครับ ดังจะเห็นได้จากเวลาติดตั้งแอป และเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะมี pop-up เด้งขึ้นมาถามเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการอนุญาตให้ส่งแจ้งเตือน notification ไหม หรือว่าอนุญาตให้ใช้งานกล้องได้ไหมครับ ซึ่งการขอ permission เหล่านี้ครับจะค่อยๆขึ้นมาตอนที่แอปจะใช้งานหรือเข้าถึงส่วนที่ต้องการนั้นจริงๆ และเมื่อเราอนุญาตแล้วครั้งต่อไปแอปก็สามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ถามเราอีกครับ ส่วนฝั่ง Android นั้นจะเป็นการขอแบบทั้งก้อนทีเดียวตอนติดตั้งแอปครับ ถ้าอนุญาตก็คืออนุญาตทั้งหมด ถ้าไม่อนุญาตก็ไม่สามารถติดตั้งแอปได้ตั้งแต่แรกเลย เลยกลายเป็นว่าเราต้องอนุญาตให้แอปเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆไปโดยปริยายครับ ต่อมาเป็นระบบการ backup ที่สมบูรณ์แบบกว่าครับ โดยอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้ใช้ Android เรียกร้องมานานพอสมควรครับ คือการสำรองข้อมูล เพราะฝั่ง iOS นี่เรียกว่าทำได้สมบูรณ์แบบ เนื่องจากสามารถเสียบสายแล้ว backup ข้อมูลทั้งเครื่องเก็บไว้ได้เลยครับ พอเวลา restore เครื่องก็สามารถคืนข้อมูลกลับมา ส่วนฝั่ง Android เหมือนจะมีการพัฒนาระบบสำรองขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่การจะคืนค่าแต่ละครั้งนั้นต้องเชื่อมต่อกับ Google Play แล้วโหลดจากเน็ตตลอดครับ มาครบบ้างไม่ครบบ้างครับ นี่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่นะฮะ อันที่สามเป็นการอัปเดตเวอร์ชันที่รวดเร็วไม่โดนลอยแพง่ายๆครับ พอเป็นปัญหามาตั้งแต่ปรัชญาของ Android แล้วครับ ที่เปิดให้ผู้ผลิตได้ปรับแต่ง ROM เสริมนู่นเสริมนี่เพื่อสร้างจุดแข็งให้มือถือของตนเองได้ครับ ทีนี้เวลาจะอัปเดตเวอร์ชันแต่ละทีเนี่ย ก็กลายเป็นว่าผู้ผลิตต้องมาคอยปรับจูน ROM ยัดนู่นยัดนี่เข้าไป ยิ่งเสียเวลาเข้าไปอีกครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้รับการอัปเดตมีน้อยมากครับ เพราะผู้ผลิตคงเล็งแล้วว่าไม่คุ้มที่จะเสียเวลาทำ ROM ให้โดยเฉพาะกลับกันกับฝั่ง iOS ครับ ที่ Apple เป็นผู้ควบคุมเองทั้งหมดครับ ไล่ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ที่ไม่มีรุ่นมากนัก เลือกเจาะจงสเปคเอง รวมถึงด้านซอฟต์แวร์ Apple ก็ทำเองอีกเช่นกันครับ ทำให้การอัปเกรดเป็นไปได้ง่ายกว่าและรวดเร็วกว่ามาก ปิดท้ายด้วยแอปกล้องที่ถ่ายภาพได้ดีในระดับที่เชื่อใจได้ครับ โดยอันนี้ดูเหมือนว่ามือถือ Android หลายๆรุ่นจะดีแซง iPhone ไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความละเอียดภาพหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ย แต่ภาพที่ถ่ายออกมากลับเป็นว่าดูไม่ค่อยจะสวยเหมือนภาพจากกล้อง iPhone ซะอย่างนั้นครับ เพราะว่านั่นเป็นส่วนของซอฟต์แวร์และระบบประมวลผลภาพครับ ซึ่งตรงนี้ iPhone ถือว่าทำได้ดีกว่ามือถือ Android หลายรุ่นอยู่เหมือนกันครับ ขนาดว่าใช้แค่แอปกล้องติดเครื่องถ้าจัดภาพจัดแสงให้โอเคสักหน่อยภาพที่ออกมายังจัดว่าสวยครับ เอาไปแชร์ได้แบบแทบไม่ต้องแต่งอะไรเลย ส่วนมือถือ Android ก็จะเป็นตรงข้ามกันนะฮะ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ทีมงานนำฝากกันครับว่าเหตุผล สี่ ข้อที่ผู้ใช้ Android อาจจะยังอิจฉาคนใช้ iPhone อยู่ครับ ยังไงก็ดูให้เป็นขำๆกันครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็กดเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ พิมพ์ SPECPHONE ที วี ใน YouTube แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ